ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Ma Fang Si กันด้วยนะ เว้ยเว้ยนายตัวร้ายที่รักตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองไม่พอใจ คลื่นริมฝั่งสู้กับหลายห้องพักจนฝ่าฟันเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ อาจเป็นเพราะก่อนหน้านี้จำนวนการเข้าร่วมไม่สูงมาก คนในหอพักคนอื่นก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ ทุกครั้งที่ชุยหังพูดว่าต้องเตรียมซ้อมการแสดงพวกเขาต่างก็บอกแต่ว่าตัวเองมีเรื่องนั้นเรื่องนี้ วังเฉียงและถังเฉิงยังดีหน่อยหลังจากที่วังเฉียงรู้ว่าทุกคนให้เขาเป็นหัวหน้าห้องพักเพราะต้องการเพิ่มคะแนนเพื่อเขาจึงหลีกเลี่ยงที่จะถูกมองไม่ดี เดิมทีถังเฉิงก็เป็นคนร่าเริงด้วย แต่คนอื่นอีกสามคนทุกวันกลับยุ่งแต่เรื่องของตัวแม้แต่เจ้าหลินก็เริ่มตามพี่สามเหล่าซานจังเผิงไปห้องสมุดเรียนด้วยตัวเองทุกวัน ต่อมาวังเฉียงเสนอความคิดว่าต้องการแสดงการแสดงคู่ อย่างไรก็ตามในห้องพักนี้มีเพียงชุยหังเท่านั้นที่ภาษาจีนกลางดีที่สุดอีกทั้งยังพูดจาคมคาย ถ้าหากให้เขาพูดอยู่ข้างหลังคนด้านหน้าอาจจะรู้สึกประหม่าได้แต่ถ้าหากให้เขาแสดงอยู่ด้านหน้ามีคนพูดภาษาจีนกลางอยู่ด้านหลังถือเป็นเรื่องท้าทายเรื่องหนึ่ง โดยรวมแล้วไม่มีทางที่จะตกลงกันได้เลย วันรอบชิงชนะเลิศใกล้เข้ามาแล้วสไลด์ของพวกเขายังไม่ได้ทำเลย ชุยหังไปหาซย่าอวีชิวเพื่อยืมกล้องมาถ่ายรูปในห้องพักจากนั้นก็ไปร้านอินเทอร์เน็ตทำสไลด์พร้อมใส่เนื้อเพลงครอบครัวรักใคร่กลมเกลียวลงไปด้วย ถึงเวลากล่าวสุนทรพจน์วังเฉียงในฐานะที่เป็นหัวหน้าห้องพักต้องขึ้นไปอธิบายที่มาห้อง แต่สำหรับการแสดงนั้นสรุปกันไม่ได้ ชุยหังก็ไม่รู้ว่าจะคุยกับพวกเขาอย่างไรท่าทีของพวกเขานั้นเหมือนจะไม่ได้สนใจอะไรเพราะเข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วถึงอย่างไรก็ได้คะแนนแล้วได้ลำดับที่เท่าไหร่ก็ไม่สำคัญแล้ว ท่าทีแบบนี้ทำให้ชุยหังรู้สึกผิดหวังและพูดอะไรไม่ออก ทุกคนมีความคิดเป็นของตัวเองเขาไม่สามารถเอาความคิดของตัวเองไปเรียกร้องกับคนอื่น เขาไม่ได้บ่นอะไรกับหลูจื้อแต่ชุยหังก็รอให้หลูจื้อติดต่อเขามาทุกวันจากนั้นทั้งสองก็เบื่อหน่ายกันไปสักพัก จากนั้นชุยหังก็เลือกเพลงที่ง่ายที่สุดให้พวกเขาร้องเพลงคู่กันฝึกซ้อมขับร้องหมู่บทเพลงแห่งแม่น้ำเหลืองหรือหวงเหอหนึ่งได้สองสามวัน เพียงแค่ได้ยินชื่อเพลงก็ไม่เหมาะกับการแข่งขันครั้งนี้แล้ว แต่เพื่อความง่ายทุกคนต่างเห็นด้วยและเจียดเวลาเล็กน้อยเพื่อมาซ้อมกัน วันแข่งรอบชิงชนะเลิศอย่างเป็นทางการวังเฉียงในชุดเครื่องแบบของเขายืนอยู่ด้านหน้าภาพสไลด์ด้วยความตื่นเต้นเมื่อมองจอที่ปรากฏภาพในห้องพักที่ทุกคนถ่ายรูปหน้าต้นไผ่ผู้ตัดสินด้านล่างก็ประหลาดใจเป็นอย่างมาก ฉันชอบห้องนี้เพราะมีแสงไปอบอุ่นกำลังรอ เสียงเพลงทำให้ภาพถ่ายดูอบอุ่นมากจนทำให้ชุยหังน้ำตาไหล อย่างไรก็ตามการแสดงของพวกเขานั้นช่างห่างไกลความน่าพึงพอใจเหลือเกิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งห้องพักก่อนหน้าของพวกเขาแสดงเรื่องนางพญางูขาว สอง ผู้ชายแต่งชุดผู้หญิงเป็นงูขาวอีกทั้งยังแต่งล้อเลียนพระเถระฝาไห่สามอีกด้วยทำให้คนดูหัวเราะจนท้องแข็ง แต่การแสดงร้องเพลงคู่ของพวกเขาไม่มีอะไรพิเศษมากดูขาดความจริงใจ สุดท้ายพวกเขาก็ได้รับรางวัลชมเชยผลการตัดสินนี้ทุกคนต่างพึงพอใจแต่ชุยหังกลับไม่พอใจ ระหว่างทางกลับหอพักชุยหังไม่พอใจเล็กน้อยในฐานะที่พวกเขาเป็นห้องเดียวที่ได้เข้ารอบชิงชนะเลิศ แต่พวกเขาได้รางวัลนี้ชุยหังรู้สึกขายหน้าเหลือเกิน ครั้งแรกที่ชุยหังรู้สึกผิดหวังกับความเฉื่อยชาของรูมเมทตัวเอง ในตอนนั้นซ่งไข่โทรมาหาชุยหัง สวัสดีครับครูฝึกซ่งเห็นได้ชัดว่าความสนใจของชุยหังมีไม่มากนัก มีอะไรเหรอ นายรู้แล้วเหรอครูฝึกซ่งได้ยินเสียงไม่ค่อยร่าเริงของชุยหัง รู้อะไรเหรอครับชุยหังเอ่ยถาม ซ่งไข่เอ่ยตอบพ่อแม่ของหลูจื้อพาผู้หญิงคนหนึ่งมาแนะนำให้หลูจื้อรู้จัก เวยเวยนายตัวร้ายที่รักตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามคัน หลังจากที่ชุยหังได้ยินก็รู้สึกว่าโลกกำลังหมุน ที่จริงเขาไม่ได้เตรียมใจสำหรับเรื่องนี้เลยแต่ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ เขาตักตวงความสุขอยู่ในโลกกันสองคนกับหลูจื้อนานแค่ไหนทำให้พ่อแม่ของเขาถึงกังวลขนาดนี้ เขาบังคับตัวเองให้สงบลงแล้วเอ่ยถามหลูจื้อว่ายังไงบ้างครับ เขาก็น่าจะไม่ยอมแต่พาพวกเขาออกไปกินข้าวหลังจากนั้นเหมือนหาข้ออ้างให้พวกเขากลับไปซ่งไข่เอ่ยตอบ ถ้างั้นก็ไม่สำเร็จใช่ไหมครับชุยหังเอ่ยถาม ซ่งไข่เอ่ยตอบเรื่องนี้ฉันไม่กล้ายืนยัน แต่สีหน้าของหลูจื้อดูไม่ค่อยดีนัก ในใจของชุยหังรู้สึกสับสนเล็กน้อยเขามักรู้สึกว่าช่วงนี้ไม่ง่ายเลยที่จะเก็บสะสมความโชคดีไว้แต่สุดท้ายเหมือนจะถูกล้างไปด้วยข่าวนี้ อืมผมรู้แล้วเขาไม่รู้ว่าควรจะตอบอย่างไรดี ที่จริงแล้วมาบอกนายไม่ได้อยากให้นายไม่สบายใจ แต่อยากให้นายเผื่อใจไว้บ้าง ฉันเคยคุยกับนายแล้วก่อนหน้านี้ว่าครอบครัวของหลูจื้อค่อนข้างพิเศษซ่งไข่เอ่ยบอก ชุยหังเอ่ยตอบไม่ใช่เพราะครอบครัวของเขาพิเศษหรอก แต่ความจริงแล้วครอบครัวของเขาหาได้ง่ายทั่วไปมากที่สุดต่างหากแบบผมถึงจะเรียกว่าพิเศษ อย่าพูดอย่างนั้น แล้วถ้าหลูจื้อยืนยันจะคบนายต่อไปล่ะซ่งไข่เอ่ยถาม เรื่องนี้ผมไม่กล้าพูดหรอก ถึงยังไงตอนนี้หลูจื้อก็ไม่พูดว่าจะคบหากับฝ่ายนั้นไม่ใช่เหรอชุยหังเอ่ยบอก ซ่งไข่เอ่ยตอบอือเขาไม่เคยพูด ตอนนี้ไม่ใช่ว่าเขามีนายอยู่แล้วเหรอ ผมก็ไม่รู้ว่าต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น แต่เรื่องนี้คิดไปก็กลุ้มใจชุยหังเอ่ยบอก ซ่งไข่เอ่ยบอกกลุ้มใจก็ทำอะไรไม่ได้เพราะคนที่นายเลือกเป็นคนนี้ ก็ต้องยอมรับความกดดันเหล่านี้ อือ ผมเข้าใจแล้ว ชุยหังเอ่ยตอบ ซ่งไข่เอ่ยบอก เรื่องของอนาคตไม่มีใครรู้แน่ชัด ขอบคุณครับครูฝึกซ่ง ชุยหังเอ่ยตอบ นอกจากเอ่ยขอบคุณแล้วเขาก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว เขาพูดเสมอว่าแม้ว่าข่าวคราวบางอย่างทำให้ตัวเองอารมณ์ไม่ค่อยดี แต่ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงสำหรับตัวเอง ถ้าถึงเวลาหลูจื้อตัดสินใจกลับไปใช้ชีวิตแบบผู้ชายแท้ๆเขายังไม่ได้เตรียมใจเลยสักนิด ถ้าเป็นแบบนั้นเขาคงตกจากที่สูงล้มลงมาอย่างน่าเวทนา ความจริงแล้วเขารู้สึกว่าคำพูดของตัวเองขัดแย้งกันโดยเฉพาะเวลาที่คบกับผู้ชายแท้ๆต้องเผชิญกับความท้าทายมากมายอีกทั้งยังมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันอีกมากมาย หลังจากคุยกับซ่งไข่ชุยหังอดไม่ได้ที่จะส่งข้อความไปหาหลูจื้อก่อน ถ้าหากเขาไม่ได้เป็นฝ่ายพูดถึงเรื่องนั้นก่อนตัวเองก็ไม่จำเป็นต้องถามแล้ว ถ้าหากถามแล้วจะทำให้หลูจื้อโกรธ เหมือนกับว่าตัวเองไม่มีคนคอยเป็นหูเป็นตาให้ไม่ว่าผู้ชายคนไหนก็คงจะไม่ชินที่คนรักของตัวเองให้ผู้ชายใกล้ตัวของตัวเองมาคอยติดตาม รู้สึกเหมือนกับว่ามีอะไรกัดข้างในใจจนรู้สึกคันมามา แต่กลับไม่มีวิธีทำให้สงบลง หายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าลึกๆชุยหังให้ตัวเองหายใจเข้าลึกๆจะได้ไม่ต้องคิดมากเกินไป บางทีเดี๋ยวสักพักหลูจื้ออาจจะติดต่อตัวเองกลับมาแล้วอธิบายเรื่องนี้กับตัวเอง เมื่อกลับถึงห้องพักจึงส่งข้อความไปหาหลูจื้อกำลังทำอะไรอยู่กินข้าวแล้วหรือยัง ผ่านไปสักพักหลูจื้อก็ตอบกลับมาไม่เป็นไรกินแล้วล่ะพ่อแม่มาหาเลยออกไปกินข้างนอกกับพวกเขา โอ้ดีจังคำตอบของชุยหังเรียบง่ายมากเพราะทำอะไรไม่ถูก พวกเขาพาผู้หญิงมาด้วยแต่ฉันปฏิเสธไปแล้ว หนึ่ง ขับร้องหมุกทบแพลงแมนแห่งแมนหรือหวงเหอความเด่นของเพลงนี้อยู่ที่ทำนองและจังหวะเพลงกล่าวคือเป็นการขับร้องประสานเสียงและการร้องโต้ตอบสลับกัน จึงทำให้เพลงนี้มีลักษณะของการมีส่วนร่วมของการร้องบนเวทีและการร่วมร้องของผู้ชมเป็นเพลงที่ได้รับความนิยมแพร่หลายอย่างมากอีกเพลงหนึ่งในยุคสงครามต่อต้านการรุกรานของญี่ปุ่นจังหวะเพลงเป็นแบบเพลงมาสวนสนามมีจังหวะหนักแน่นทรงพลังเพื่อการก้าวย่างที่สั้นและกระชับปลุกเร้าจิตใจให้เต้นเป็นจังหวะที่มั่นคง เพื่อบอกสัญญาณการรุกไปข้างหน้าพร้อมรุกรบประจันบาน สอง นางพญางูขาวเดิมทีเป็นนิทานพื้นบ้านของเมืองหังโจวซึ่งนิยมนำมาแสดงผ่านอุปรากรจีนและได้นิยมดัดแปลงเป็นภาพยนตร์และซีรีส์ทางโทรทัศน์นับครั้งไม่ถ้วนแม้เมืองไทยก็เคยนำมาดัดแปลงมาเป็นละครเวทีรายละเอียดของเรื่องราวก็ดัดแปลงตามความเหมาะสมโดยเนื้อเรื่องกล่าวถึงนางงูขาวว่าอายุพันปีบำเพ็ญตบะจนแปลงเป็นสาวงามชื่อไปซูเจิ้นและได้รักกับหนุ่มคนหนึ่งชื่อสีเซียนบางแห่งว่าเป็นบัณฑิต บางแห่งว่าเป็นแพทย์เมื่อคราวที่เดินทางมาเที่ยวยังเมืองมนุษย์ต่อมาความรักของคนทั้งคู่เป็นเรื่องต้องห้ามด้วยอมนุษย์เรื่องจองจำงูขาวชั่วนิรันดร์ในเจดีย์เหลยเฟิงซึ่งตำนานนี้แต่งโดยเฟิงเมิ่งหลงยุคราชวงศ์หมิง สาม พระเถระฝาไห่เป็นพระเถระผู้มีอาคมสูงเถนตรงทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎมีความต้องการจะแยกสี่เซียนและไปสู้เจิ้นออกจากกันเพราะคนกับปีศาจมีความแตกต่างกันเกินไปมิอาจเดินร่วมทางเพราะผิดกฎสวรรค์ ช่อง Ma Fang Si ไว้ไว้นายตัวร้ายที่รักตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เปลี่ยนทุกหนึ่งนาที ชุยหังไม่คิดว่าหลูจื้อเป็นคนตรงขนาดนี้มีอะไรก็บอกตัวเองหมด อืมแล้วไม่ดีเหรอชุยหังตอบอย่างไม่แน่ใจนัก หลูจื้อรีบตอบกลับมาทำไมไม่สบายใจเหรอ ในสถานการณ์แบบนี้ตัวเองไม่มีความรู้สึกอะไรเลยคงจะเป็นเรื่องโกหก หลูจื้อวิดีโอคอลมาให้เขาชุยหังรู้สึกสับสนเล็กน้อยนี่เป็นครั้งแรกที่หลูจื้อวิดีโอคอลมาหาเขา หลังจากลังเลอยู่สักพักชุยหังจึงกดรับสาย ในระหว่าง FaceTime หลูจื้อยังคงสวมชุดเครื่องแบบแต่ก็ยังดูเปล่งประกายและหล่อมาก ชุยหังตกอยู่ในภวังค์ความรู้สึกไม่ดีเมื่อสักครู่เหมือนว่าจะถูกลืมไว้ข้างหลังทันที ฉันขอดูห้องพักหน่อยหลูจื้อเอ่ยบอก โชคดีที่คนในห้องพักไปเรียนด้วยตัวเองรอบเย็นแต่ชุยหังอารมณ์ไม่ค่อยดีจึงไม่ได้ไป ชุยหังใช้มือถือถ่ายทุกมุมของห้องพักให้หลูจื้อดู นี่สวยแล้วเหรอจริงๆเหรอพวกนายจะรักษาให้อยู่ได้นานแค่ไหนหลูจื้อเอ่ยถาม ชุยหังเอ่ยตอบรักษาได้นานแค่ไหน ก็แค่นั้นแหละ ฉันขอดูผ้าห่มของนายหน่อยหลูจื้อพูดขึ้น ชุยหังรู้สึกอายเล็กน้อยจากนั้นก็ให้เขาดูผ้าห่มของตัวเองที่ถูกขยำเป็นก้อน ที่แท้สภาพที่จริงกูถูกเปิดเผยหลูจื้อเอ่ยบอก ชุยหังเอ่ยตอบช่วยไม่ได้นะไม่ต้องมาตรวจสอบแล้วใครจะพับผ้าเป็นก้อนเต้าหู้ซ้อนกันเหมือนนายล่ะ เหมือนว่าต้องฝึกนายดีๆแล้วหลูจื้อเอ่ยต่อ นายปล่อยฉันไปเถอะ ฉันคงฉุดไม่ขึ้นแล้วล่ะชุยหังตอบไป หลูจื้อเงียบไปสักพักแล้วเอ่ยถามคิดถึงฉันไหม ชุยหังตะลึงกับคำถามนี้จะให้เขาตอบว่ายังไงล่ะ ความคิดถึงของเขาไม่ใช่ว่าติดอยู่บนหน้าแล้วเหรอ มันกำลังจะล้นออกจากหน้าจอไปแล้ว ชุยหังพยักหน้าแล้วเอ่ยตอบอืม หลูจื้อยิ้มอวดฟันขาวแล้วเอ่ยบอกถ้างั้นพรุ่งนี้ฉันไปหานาย ชุยหังเอ่ยถามนายว่างเหรอ คงต้องว่างนะถ้าไม่ไปหานายแล้วนายหนีไปกับคนอื่นจะทำยังไงล่ะหลูจื้อพูดไป ชุยหังเอ่ยบอกฉันไม่กล้าหรอก เดี๋ยวขาหักเอาง่ายๆหลูจื้อหัวเราะแล้วเอ่ยตอบอืม ก็จริง พรุ่งนี้จะมาตอนไหนชุยหังเอ่ยถาม หลูจื้อคิดสักพักแล้วเอ่ยตอบน่าจะออกไปช่วงเช้านะ นายจะตื่นหรือยัง ตื่นแล้วฉันไม่ใช่หมูนะ แต่ก็ไม่ต่างกันมากนะ ฉันจะพานายไปที่ฮู้ปู้เซียง นายยังไม่เคยไปใช่ไหมหลูจื้อเอ่ยถาม ชุยหังเอ่ยตอบใช่เคยคุยกันนานแล้ว แต่ยังไม่เคยไปเลย โอเคงั้นก็ดีเลย พรุ่งนี้ตื่นเช้ามารอฉันหน่อย อืมได้ อารมณ์ของชุยหังอารมณ์ดีขึ้นกว่าก่อนหน้านี้มากราวกับว่าก่อนหน้านี้ไม่มีเรื่องที่คุยกับซ่งไข่ พ่อแม่ของเขาคิดยังไงจะคิดยังไงก็ไม่เกี่ยวอะไรกับตัวเอง ตราบใดที่หลูจื้อไม่เห็นด้วยพวกเขาก็แค่กระวนกระวายในเท่านั้นเอง ความคิดของเขาเปลี่ยนไปทุกหนึ่งนาทีเดี๋ยวก็เศร้าเดี๋ยวก็ให้กำลังใจตัวเองเพื่อให้ตัวเองมีความหวัง ผลการแข่งขันประกวดตกแต่งห้องพักของพวกนายเป็นยังไงบ้างจู่ๆหลูจื้อก็เอ่ยถึงการแข่งขันของชุยหัง รางวัลชมเชยรางวัลเล็กๆชุยหังเอ่ยตอบ ห้องสวยขนาดนี้ยังไม่ถูกเลือกอีกเหรอหลูจื้อเอ่ยถาม ชุยหังเอ่ยตอบเพราะว่าเตรียมการแสดงได้แย่มาก พวกเขาไม่ค่อยจริงจังกัน เพราะยังไงก็ได้คะแนนแล้วก็เลยร้องเพลงไปอย่างนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่จะชนะวัฒนธรรมห้องพักก็ไม่มีความร่วมมือก็ไม่มีจะชนะได้ยังไงล่ะ หลูจื้อพูดขึ้นไม่เป็นไรนะพวกนายยังเด็กค่อยๆเรียนรู้กันไป พูดเหมือนว่านายเป็นผู้ใหญ่ขนาดนั้นชุยหังเอ่ยตอบ หลูจื้อโน้มตัวไปที่หน้าจอแล้วกระซิบว่าใหญ่ไม่ใหญ่ นายไม่รู้เหรอ เว้ยเว้ยนายตัวร้ายที่รักตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเรื่องของอนาคต ชุยหังหน้าแดงในเวลานี้ทำไมหลูจื้อถึงพูดเรื่องนี้ขึ้นมาได้นะ นายเป็นทหาร ปกติแล้วนายเก็บกดใช่ไหมชุยหังเอ่ยถาม หลูจื้อเอ่ยตอบนายว่าไงล่ะ นอกจากฝึกอบรม ก็มีเวลาไม่มากแล้ว อืมเห็นได้จากตอนนี้แล้ว นายนับวันก็ยิ่งมาลงที่ฉันนะชุยหังเอ่ยบอก หลูจื้อเอ่ยตอบเรื่องนี้ต้องโทษตัวนายเองนะถ้าหากว่าก่อนหน้านี้นายไม่ออกไปไหนมาไหนกับฉัน ตอนนี้จะโดนฉันกินเหรอ ชุยหังหัวเราะอย่างช่วยไม่ได้แล้วเอ่ยบอกอืมเรื่องนี้ฉันไม่มีอะไรจะโต้แย้งแล้ว ถ้านายจะแย้ง นายก็ลองแย้งมาหลูจื้อเอ่ยบอก ชุยหังเอ่ยตอบไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องทำเรื่องที่ไม่มีประโยชน์หรอก รู้ก็ดีแล้วนับวันก็ยิ่งเชื่อฟังนะหลูจื้อเอ่ยบอก ชุยหังคิดอยู่สักพักในที่สุดก็ถามคำถามนั้นออกไป เรื่องนั้น ถ้าพ่อแม่ของนายยังแนะนำคนให้นายรู้จักอีก นายจะทำไง หลูจื้อเงียบไปชั่วขณะจากนั้นใบหน้าดูลำบากใจเล็กน้อย ทำไมจู่ๆถึงถามเรื่องนี้ยังกังวลอยู่เหรอ ชุยหังเอ่ยตอบใช่นายดูไม่ออกเหรอ เรื่องของอนาคตใครจะรู้ล่ะพวกเขาจะหาก็หา ฉันก็ปฏิเสธไปไม่ต้องเสียเวลาทั้งสองฝ่ายหลูจื้อเอ่ยบอก ชุยหังเอ่ยถามฉันไม่รู้จะพูดยังไงดี แต่พวกเขานับก็อายุมากขึ้นทุกวันถ้าหากว่าพวกเขาใช้วิธีมัดมือชกจะทำยังไงล่ะ ไม่มีทาง พวกเขาเป็นคนมีการศึกษาไม่มีทางทำอะไรหุนหันพลันแล่นแบบนั้นหลูจื้อตอบอย่างมั่นใจ บ้านนายมีคนแก่ไม่ใช่เหรอชุยหังเอ่ยถาม หลูจื้อเอ่ยถามนายหมายถึงย่าของฉันเหรอ อืมท่านอายุมากแล้ว บางเรื่องนายน่าจะไม่กล้าทำให้ท่านตกใจใช่ไหมชุยหังเอ่ยถาม หลูจื้อเอ่ยตอบไม่กล้าถ้าหากว่าท่านก็บังคับฉันฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน ในตอนนั้นชุยหังรู้สึกว่าใจดิ่งลึกลงมากกับคำตอบที่ไม่ได้คาดหวังแต่ก็เป็นความจริงที่สุดแล้ว คำตอบที่เขาต้องการนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ไม่สมเหตุสมผล อย่างน้อยที่สุดก็คือเข้ากับบ้านของหลูจื้อไม่ได้ เป็นอะไรไม่สบายใจอีกแล้วเหรอหลูจื้อเห็นสีหน้าของชุยหังก็รู้ว่าเขาไม่ค่อยสบายใจ ปัญหานี้เป็นปัญหาที่พัวพันมาก่อนตอนที่พวกเขาอยู่ด้วยกันก่อนหน้านี้หลังจากนั้นเขาก็ตั้งใจอย่างมากเพื่อให้ชุยหังมั่นใจชุยหังถึงยอมเข้าใจ อย่างไรก็ตามเหมือนว่าตอนนี้พวกเขาต่างก็คิดไม่รอบคอบ เรื่องบางเรื่องไม่ใช่ว่าพวกเขาอย่างจะทำอย่างไรก็สามารถทำอย่างนั้นได้ ความจริงนั้นไม่เคยปราณีพวกเขา แต่จะขัดเกลาให้พวกเขาเห็นอะไรชัดเจนขึ้น ชุยหังเอ่ยตอบก็ไม่ใช่หรอกทุกคนต่างก็มีครอบครัวนะ หลูจื้อเอ่ยตอบใช่ที่จริงเรื่องนี้ฉันก็กังวลนะฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลย ชุยหังไม่รู้ว่าควรพูดอย่างไรดีจึงเอ่ยบอกฉันก็ไม่น่าถามคำถามนี้เลยทำให้นายไม่สบายใจ หลูจื้อรีบตอบทำไมเป็นปัญหาของนายล่ะเพราะว่าฉันเป็นสามีของนาย ปัญหาเหล่านี้ก็ควรให้ฉันช่วยแก้ไขสิ ชุยหังรู้สึกอบอุ่นใจขึ้นมาจึงพยักหน้าเบาๆแล้วฝังศีรษะลงในอ้อมแขนของตัวเอง จูบฉันหน่อยหลูจื้อเอ่ยบอก ชุยหังมองไปนอกประตูเพื่อดูว่าไม่มีคนเดินผ่าน จากนั้นก็ทำหน้ามุ่ยเล็กน้อยพร้อมกับโน้มตัวไปจูบหน้าจอ ทำไมไม่ได้ยินเสียงหลูจื้อไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัด ชุยหังเอ่ยตอบถ้างั้นนายก็ทำแบบมีเสียงให้ฉันสิ หลูจื้อหัวเราะแล้วเอ่ยบอกพรุ่งนี้เจอกันจะทำแบบมีเสียงให้นายแน่นอน